บรรจุครั้งแรก 9 อัตราค่ะ ทำงานที่ส่วนกลางก็คือกรุงเทพและส่วนภูมิภาคนะคะ จะมีชลบุรี ราชบุรี และนครสวรรค์ค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร รับสมัครสอบเพื่อบรรจุเข้ารับราชการ 9 อัตราค่ะ ระบุตำแหน่งและสถานที่ทำงานตามนี้เลยค่ะ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ 8 อัตรา ทำงานที่ส่วนกลาง 4 อัตรา ส่วนภูมิภาค 4 อัตรา แบ่งเป็นชลบุรี 2 อัตรา ราชบุรี 1 อัตรา และนครสวรรค์ 1 อัตรา และก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ ด้านภูมิสารสนเทศ 1 อัตราค่ะ ทำงานที่ส่วนกลาง วุฒิการศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทุกสาขา เป็นผู้ผ่านภาคกกพ มีหนังสือรับรองภายในวันที่สอบสัมภาษณ์ เงินเดือน 18,150 บาท ถึง 19,970 บาท สมัครออนไลน์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ลิงก์เว็บตามที่พี่อุ่นขึ้นให้ หรือที่แคปชั่นก็ได้ค่ะ พี่อุ่นแปะไว้ให้แล้ว รายละเอียดทั้งหมดก็ที่ลิงก์เว็บเดียวกันค่ะ